สวัสดีครับ อยู่กับผม BonBHammop นะ วันนี้เราจะมาล่าท้าผีที่ป่ามืดนะฮะ ป่ามืดนี่เขาบอกว่ามีผีวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ย ที่อย่างเนี้ยมันเขาบอกว่ามันดุมากเลยเว้ย ผมก็เลยจะมา ล่าท้าผีดูนะฮะว่าแถวนี้มีเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทางอยู่หรือเปล่าทุกคน ล่าท้าเอ้ย วัตถุประสงค์ไปที่ถ้ำ คือเราต้อง ไปที่ถ้ำนะที่เขาบอกทุกคน ที่ใครบอกไม่รู้อ่ะ เจ้านายปะ ที่เขาให้สั่งเราไปทำนู่นนี่นี่นั่นอ่ะ จริงๆไม่ได้สั่งหรอกผมมาเล่นเองนะผม เฮ้ยเฮ้ยสำรวจถ้ำสำรวจถ้ำ สำรวจถ้ำเพื่อน สำรวจถ้ำเร็ว ไม่ได้สำรวจไม่ได้สำรวจถ้ำดิหาถ้ำ สำรวจเลยวะ ยังไม่ได้เจอเลยเนาะ อ้าว อุ้ยไฟฉายดับเฮ้ยตอนที่ผมเข้าเกมมามันมีเสียงเดินด้วยนะทุกคน เสียงเดินตึกตึกอ่ะ เฮ้ย ไม่รู้ผมไม่รู้ถ้ำอยู่ไหน ผมไปมั่วๆแหละ เฮ้ยมันอันนี้ที่เดิมป่ะที่เรามา ไม่ใช่ที่เดิมเพื่อน วนลูปป่ะ เราวนลูปป่ะเนี่ย อ่านดิ ฮะ สวัสดีเพื่อนร่วมทาง สวัสดีจ้าเพื่อนร่วมทางก็มีแหละเพื่อนผมเนี่ยคนเนี้ย เฮ้ยเราต้องเดินไปข้างหน้าป่ะลองเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆลองเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเพื่อนเพื่อน <coughs> ลองเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเฮ้ยตรงนี้มันตันไอ้เพื่อนเพื่อน เพื่อน เอาตายไปแล้วมั้งน่ะ กระโดดไปไหนน่ะเออ เอ้า สรุปฮะ นั่นคือไงผมตายเลยเหรอ ผมตายเลยเหรอเอาเพื่อนคนนั้นน่ะ เพื่อนผมหายอ่ะ เอาเมื่อกี้เพื่อนตกไม่ใช่เหรอ เพื่อนนี่ไงเพื่อนเนี่ย ไปไหนมาไหนเนี่ยไม่บอกกันเลยนะ กระโดดลงไปตายกันเองเนี่ย ผมไม่รู้ถ้ำอยู่ไหน ไหนวะถ้ำอ่ะเจ้านายอะไรของคุณเนี่ยคุณจ้างให้ผมทำอุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ อีกแล้ว ที่แห่งนี้มี เจ้าที่เจ้าทางไหมครับ ผมไม่เจออะไรเลยนะ หลายคลิปแล้วเนี่ย เจ้าป่าเจ้าเขา อยู่ที่นี่ไหม ออกมาปรากฏตัวให้ผมเห็นหน่อยอุ้ย เพื่อนเดี๋ยวก่อน ลองไปทิศซ้ายดูทิศขวา ตรงนี้แหละ อยากรู้ถ้ำอะไรวะทุกคน ช่างมันเถอะ อ้าว แสงพระจันทร์สดใส เฮ้ยไม่ใช่ในทางนี้เราตกไปตายอีกนะ นำหน้าเลยเราเป็นตากล้องให้เอานำหน้าสิเอากลัวอะไรเพื่อนนำหน้าสิ อย่ากลัวดิเพื่อนเรายังไม่กลัวเลยเอ้ยเอ้ยไปไอ้จะกระโดดตา อ๋อพี่ทาเอาไม่ใช่ทางที่เรากระโดดไปตายเหรอ เอ้ยฟังบ้างดิฟังบ้างมานี่ ฟังบ้างฟังเราบ้างเพื่อน เพื่อนไม่ได้ยินหรอก ไม่ได้โทรคุยกันนี่เอาไปสิไหนถ้ำอ่ะเฮ้ยไอตรงที่มันมีหินมันต้องมีถ้ำ แน่เลย เอา ใครเข้ามาดูกดไลค์ด้วยอีกแล้ว เดี๋ยวระวังตกไปตายนะ เพื่อนนะ คุณผู้ชมขอคนละ1ไลค์ด้วยนะ ทุกวันนี้4ไลค์แล้วเนี่ย ขอประมาณ10กว่าไลค์ ก็พอชาตินี้ มีสังภเวสีไหมตัวดำๆตาแดงๆ เฮ้ยที่เขาบอกมันมี เจ้าป่าเจ้าเขาจริงเหรอ เราเห็นตัวดำๆนะ เขาบอกว่ามันเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาไอ้ตัวดำๆที่มันอยู่ข้างต้นไม้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยส่องไฟฉายไม่ทัน โคตรมืดอ่ะ พี่จ๋า เป็นลิงไหมจ๊ะตีไปอยู่ต้นไม้ไปอยู่ในต้นไม้เนี่ย ออกมาเลยออกมาเลยจ้า เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนรูปคนเลยอะ เอาไปไหนเพื่อน รอกันหน่อยดิ เราไม่เจออะไรเลยเนี่ย ไม่ได้ไลฟ์ด้วยนะ เฮ้ย หลงทางแล้ว ผีบังตาแล้วเนี่ย เฮ้ยเอ้ยมาดิเพื่อนอย่าเพิ่งเอ้ยเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งนิ่งขอร้องเพื่อน เร็วๆเพื่อนเรายังมีทำภารกิจที่เราต้องเดินเส้นทางที่นี่ไม่ได้เฮี้ยนแล้วมันก็ไม่ได้ล้าง มันมีเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วมันก็ไม่ปรากฏตัวให้เรา เพื่อน ตั้งสตินะ ตั้งสตินะเพื่อนตั้งสติให้ดีๆและเดี๋ยวเราจะกลับบ้านอีก5 นาที เพื่อน เพื่อน เพื่อนหาย เอาแล้วทุกคนในเซิร์ฟคนเดียวช่างมันเถอะเล่นคนเดียวไปเถอะ ว้าว I see you เฮ้ยมันมืดนะทุกคนจริงๆนะ ทุกคน เห็นตัวอะไรบอกด้วยนะ เขาบอกว่าที่นี่มันวิญญาณชอบหลบๆแอบๆด้วยทุกคน อยู่ไหนจ๊ะ ส่งเสียงบ้างก็ดี นะจะได้รู้ว่าที่นี่มีดวงวิญญาณ อุ้ยอุ้ยมืดมืด ไม่ทางเดิมทุกคน ทางเดิมนะ เฮ้ยจดหมายมันเปลี่ยนไปบ้างปะ คือผมไม่แบบ เห็นเลยนะ ถ้ำก็ไม่มีทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรขาดำๆมายืนอยู่น่ะ อยู่ไหนจ๊ะอย่าหนีดิอย่าหลบอย่าอายกันนะ พูดคุยกันได้นะ ผีพูดกับผี ไม่ได้พูดกับคนดูอุ้ยเสียง เสียงในบ้านด้วย เนาะ ไปฮะทุกคนกลับบ้านดีกว่า ไม่มีอะไรแล้ว